สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนจร Channel วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู น้ำแข็งนะครับ จากคลิปก่อนนู้นที่ว่าผมเคยพาเพื่อนๆมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าครั้งก่อนนู้นนะครับ น้ำมันไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ แต่ว่าณตอนนี้ ก็ ไม่แน่ใจว่าแข็ง มากกว่าครั้งที่แล้วหรือเปล่า แต่อุณหภูมิความหนาวนะครับ มากกว่าครั้งก่อน มันก็มีติดลบ สิบห้า สิบหก อยู่หลายวันนะครับ แต่วันนี้ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ลบห้าองศาครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆข้ามไปฝั่งนู้นครับ ไม่แน่ใจว่าข้ามไปได้หรือเปล่า ก็ลอง ลองดูครับ แต่เห็นมีรอยร้าวอยู่นะครับ เมื่อวานหิมะตกนะครับ แต่ว่ามันตกไม่ตกไม่เยอะครับ มาตกบนน้ำที่เป็นน้ำแข็งมันก็จะ เหลืออยู่ให้เห็นขาวๆครับ ไปครับ เดี๋ยวลองไปกัน ค่อยๆไปครับ ว่าจะข้าม ไปได้หรือเปล่า ก็ยาวอยู่นะครับ ประมาณ ยี่สิบ สามสิบเมตร สามสิบเมตรน่าจะได้ครับ ความกว้าง แต่ความยาวนี้ยาวครับ แต่เห็นมีรอยร้าวแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ารับน้ำหนักคนได้หรือเปล่า โอ้โห รอยร้าวใหญ่มากเลยครับ ไปได้ไหมเนาะนี่ อื้อหือ เกินครึ่งทางมาแล้วครับ โอ้โห มาได้แล้วครับ ข้ามมาได้แล้ว เราจะข้ามกลับคืนนะครับ น้ำลึกแล้วครับ ตรงนี้ น่าจะประมาณ คอได้ครับ หรือไม่อาจจะท่วมหัว คลิปก่อนนู้นมาได้แค่ประมาณเมตรกว่าๆครับ น้ำแข็งก็แตกแล้วครับ ข้ามมาถึงแล้ว โหถ้ามีสกีมาเล่นนี่เหมาะเลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆปั่นจักรยานข้ามไปฝั่งโน้นครับ มาดูว่าจะปั่นข้ามไปได้ไหม จะรับน้ำแข็งจะรับน้ำหนักได้ไหม คอยติดตามกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ